มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้นครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ทองคำกับแร่เงินของรัสเซีย คือมีรายงานล่าสุดออกมาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังค้นพบโลหะมีค่าสำรองได้เร็วกว่าที่ขุดขึ้นมาใช้ซะอีก แล้วเรื่องนี้มันมีความหมายว่ายังไง เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกกันดูครับ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ การขุดใช้ทรัพยากรมันก็ต้องเร็วกว่าการไปหาแหล่งใหม่เจออยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่รายงานนี้กลับบอกว่ารัสเซียเนี่ยทำได้ตรงกันข้ามเลย คือสามารถเพิ่มปริมาณสำรองได้เร็วกว่าที่ผลิตออกมาใช้ซะอีก ซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องจริงขึ้นมานะ โอ้โห นี่มันคือการพลิกโฉมหน้าการบริหารจัดการทรัพยากรกันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่คำกล่าวอ้างลอยๆนะครับ เพราะว่าคำพูดนี้เนี่ยมาจากปากของคุณโอเล็ก คาซานอฟโดยตรงเลย ซึ่งท่านเป็นถึงหัวหน้าหน่วยงานโรสเนดาของรัสเซียเลยนะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ข้อมูลนี้มันเลยยิ่งน่าจับตามองเป็นพิเศษเลยครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะรอยข้อมูลนี้กันที่ทองคำกันก่อนเลยดีกว่า ตัวเลขที่เขาบอกว่าค้นพบมากกว่าที่ขุดเนี่ย มันต่างกันแค่ไหนกันแน่ ไปดูกันครับ อ่ะ ดูตัวเลขนี้กันชัดๆเลยนะครับ จะเห็นว่าปริมาณสำรองทองคำที่เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 542 ตัน ในขณะที่ปริมาณการผลิตอยู่ที่ 477.6 ตัน เห็นภาพเลยใช่ไหมครับ นั่นก็แปลว่าพวกเขาค้นพบแหล่งสำรองใหม่มากกว่าปริมาณที่ผลิตออกมาจริง ๆ แล้วพอหักลบกันแล้วเนี่ย ส่วนต่างสุทธิก็คือ 64.4 ตัน ย้ำนะครับ 64.4 ตัน นี่คือปริมาณทองคำที่เพิ่มเข้ามาในคลังสำรองแบบเน็ตๆเลย หลังจากที่หักส่วนที่ผลิตออกไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้แหละที่มันมายืนยันแนวโน้มนี้ได้แบบชัดเจนมากๆ เรื่องทองคำว่าน่าทึ่งแล้วนะ แล้วถ้าเป็นแร่เงินล่ะ สถานการณ์จะเหมือนกันหรือเปล่า หรือว่าจะต่างกันออกไป เราไปดูข้อมูลกันต่อเลยครับ สำหรับแร่เงินนี่ โอ้โห ตัวเลขยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ คือปริมาณสำรองที่เพิ่มขึ้นเนี่ย 4,400 ตันนะครับ ในขณะที่ปริมาณการผลิตอยู่ที่ 2,400 ตัน จะเห็นเลยว่าอัตราส่วนต่างเนี่ยมันมากกว่าของทองคำซะอีกนะ เท่ากับว่าส่วนเกินเนี่ยมากถึง 2,000 ตัน โห เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากนะครับ แล้วมันก็ตอกย้ำแบบหนักๆเลยว่า ปรากฏการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับทองคำเท่านั้นจริง ๆ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในรายงานต้นทางนะครับ คือมันมีการอ้างอิงตัวเลขอยู่ 2 ชุดที่ไม่ตรงกัน อย่างของทองคำเนี่ยแหล่งข่าวหนึ่งบอกว่าเพิ่มขึ้น 542 ตัน แต่อีกแหล่งหนึ่งบอกว่าเกือบ 900 ตันแน่ ส่วนแร่เงินก็เหมือนกันเลยครับ ตัวเลขมันต่างกันระหว่าง 4,400 ตันกับ 2,800 ตัน เราก็เลยต้องนำเสนอข้อมูลทั้ง 2 ชุด ตามที่ปรากฏในแหล่งข่าวเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ที่สุด โอเค เราเห็นตัวเลขส่วนเกินที่มันดูน่าทึ่งกันไปแล้ว แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วไงต่อ มันสำคัญยังไง ทำไมการที่ประเทศหนึ่งมีปริมาณสำรองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ คือแนวคิดหลักของเรื่องนี้เลยเนี่ยเขาเรียกว่าการทดแทนปริมาณสำรองครับ ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คืออัตราที่ประเทศหนึ่งเนี่ยหาทรัพยากรใหม่เจอ เทียบกับอัตราที่ใช้มันไป ดังนั้นถ้าอัตรานี้มันเกิน 100%เมื่อไหร่ ก็แปลว่ากำลังหาเจอมากกว่าที่เสียไปนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่านี่คือเป้าหมายสำคัญสุดๆ ของการบริหารจัดการทรัพยากรเลยครับ และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงสำคัญมาก เพราะการที่มีปริมาณสำรองเติบโตต่อเนื่องเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขสวยๆ เอาไว้โชว์นะ แต่มันคือการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ มันเป็นการรับประกันความมั่นคงด้านทรัพยากรในระยะยาว เป็นรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ ให้อุตสาหกรรม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันคือสินทรัพย์เชิงกลยุทธ์ที่มีค่ามหาศาลสำหรับประเทศนั้นๆ ครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่ทุกๆ ประเทศต่างก็พยายามรักษาความมั่นคงด้านทรัพยากรของตัวเองกันอยู่เนี่ย การที่มหาอำนาจอย่างรัสเซีย สามารถเพิ่มปริมาณโลหะมีค่าสำรองได้แบบต่อเนื่องแบบเนี้ยมันอาจจะส่งผลต่อทางเศรษฐกิจของโลกในอนาคตได้อย่างไรบ้าง